นี่พี่ต่อค่ะ อันนี้ผลงานพ่อไหนคะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกป๋าเงินครับลูกเงินอุทัย ตัวนี้
ป่าเงินนี่แบบว่า เรื่อง น้ำเชื้อเรื่องจ่ายลูกนี่แบบว่ายังให้แบบเสมอต้นเสมอปลายมากเลยนะ
ใช่ครับค่อนข้างเด็ดขาดนิดนึงคือปรับความสวย
ความสวยโครงสร้างแข้งขานี่คือแบบว่ากี่เดือนแล้วคะเนี่ยพี่ต่อ
ต่างๆ ครับ ตัวนี้เก้าเดือนครับ
โหควายเก้าเดือน
ครับตัวนี้จะเป็นลูกป๋าเงินแม่ก็จะชื่อเอราวัณ
ค่ะ
เอราวัณก็จะเป็นลูกของเจ้าแบงค์
อืม
เจ้าแบงค์ก็ ก็จะเป็นพ่อของก้าวเจริญ
อ๋อ
ก็จะ คือเอราวัณแม่ของเขาเนี่ยจะเป็นพ่อเดียวกันกับกับก้าวเจริญ
อ๋อ
ครับ ครับ
ป้าดควายแปดเดือน
นี่คือควายแปดเก้าเดือนเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนเก้า
ครับ
ดูครับ
เดือน
เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้อง
เรื่องโครงสร้างเอกลักษณ์ป่าเงินนี่แบบว่าชัดเจนม
ดูที่ขานะครับเนี่ย
ครับ
าก
ตัวนี้ค่อนข้างขาใหญ่ออกยาวยาวดี
ขา ขานี่ใหญ่จริงๆค่ะเรื่องขานี่ขาใหญ่จริง
ครับ
ขนาดขาหน้า ใหญ่ยาว
ครับ
แบบว่าหุ่นนางแบบมากเลยอะ
ควายเก้าเดือนนะครับ
ครับควายเก้าเดือน
อันนี้น้องวันน้องวันเนี่ยสูงร้อยหกสิบนะอันนี้ไม่ได้วันครับแต่คร่าวๆให้ดูดู
ควายเก้าเดือน เนี่ย
ครับ
หน้าครับเนี่ยอาเนี่ย
บไดวาด้วยค่ะเนี่ยควายเก้าเดือนอะว่าร้อยหกสิบอะ
เนี่ยครึ่งครึ่งครึ่งหน้าอกของน้องวันนะ
จะหอดจะหอดไอเนี่ยจะหอดหัวอะไรแล้วเนี่ย
ดู
เนี่ยโอ
ไม่เอาลูกไม่เอา
นี่ คร่าวๆเลยครับดู
้ย
แล้วบอกว่าเก้าเดือนครับเนี่ยดูดิ วันนี้นี่ได้
ความ
ได้สูงนะดอก
ก็ ลอยๆดีครับยาวตอนแรกก็ตันๆแต่ตอนนี้เริ่มยืดแล้ว
ยาวค่ะ ความยาวนี่ยาวจริงค่ะพี่
ครับเริ่มยาว ใช่ครับกระดูก
ถือว่าเด็ดขาดนะครับอันนี้ดู
กระดูกดี ก็ถือ
อันนี้อันนี้ขนาดพี่ต่อนี่ก็คือผสมแม่แม่ที่อยู่ในฟาร์มของพี่ต่อเอง
ใช่ครับอันนี้ลูกเพาะในฟาร์มเลยลูกเกิดในฟาร์ม
อ๋อ
อันนี้ก็เกิดจากการผสมเทียมเหมือนกันนะครับไม่ได้ผสมจริง
ตัวนี้ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
โหขนาดผสม
คือช่วงนี้ก็พี่น้องสั่งน้ำเชื้อกันเยอะก็ผสมเทียมเอา
ตอนนี้น้ำเชื้อป่าก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่ครับมีอยู่
ตอนนี้น้ำเชื้อป่าเท่าไหร่คะพี่ต่อ
ก็ชุดละสามหมื่นครับสิบสองหลอด
โอ้ชุดละสามหมื่นสิบสองหลอดแต่ว่าเหมือนที่พี่ต่อบอกพ่อไหนก็ได้
ใช่ครับ
พ่อไหนก็ได้ที่เราเอามาปรับโครงสร้างแล้วเรา แต่วันว่ามัน เหมือนที่วันพูดเมื่อกี้มันเกินคุ้มจริงๆนะคะ
ครับมัน
อย่างตัวเนี้ยเก้าเดือนพี่ต่อบอกว่ามีแค่มีเจ้าของแล้วอะสมมติว่าวัน ชุดชุดละเท่าไหร่นะคะ
ชุดละสามหมื่นครับ
ชุดละสามหมื่น
หลอดละสามพัน
อ่ะหลอดละสามพัน เสียบเสร็จปุ๊บตัวนี้เก้าเดือนพี่ต่อคะมีเจ้าของหรือยัง
ตอนนี้มีแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เปิดไปล้านแปดครับขายไปล้านแปด
ล้านแปด <laughs>
ขายไปแล้วตอนนี้
ซื้อน้ำเชื่อสามหมื่นค่ะแต่ว่าเนี่ยผลงานเก้าเดือนค่ะมีเจ้าของแล้วล้านแปด
น้ำเชื้อสามหมื่นนี้ได้สิบสองหลอดนะฮะก็ผสมได้สิบสองตัว
เกินเท่าตัว ใช่ค่ะใช่
ครับแต่ตกเป็นหลอดก็หลอดละสามพันก็เท่ากับว่าค่าน้ำเชื้อก็แค่สามพัน
เนี่ยสามพันเลยกับเงินล้านค่ะพี่น้องโอ้ย
ครับ มันก็คุ้มอะถ้าใครกล้าเสี่ยงก็ มันก็คุ้ม
หนูก็อยากมีวาสนาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไปดูผลงานค่ะไปดูผลงานน้องๆในฟาร์มกัน
ครับ